สวัสดีครับ มาพูดถึงเรื่องตำแหน่ง Scout ใน ซี เอ็ม ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะฮะ Scout ใน ซี เอ็ม ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง สำคัญยังไง สำคัญตรงที่ Scout เก่งๆอ่ะ มันจะสามารถหานักเตะที่ค้นหาในช่อง Player Search ไม่เจอ มันจะหาเจอ แล้วมันจะมามาแนะนำเรา อ่ะ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับ ไปหน้า Players and Staff Search นะฮะ ผมจะมี สอง ตัวที่ส่งไปอาร์เจนตินา คือตัวนี้ครับ ลูเซโน ซาวากโน อะไรเนี่ยแหละ นี่นะฮะ กับอีกตัวหนึ่งคือ ซาเบีย มัสเคลาโนนะฮะ ซึ่งค่า ค่า Scout ของ สอง ตัวนี้จะแตกต่างกันตรงนี้นะฮะ Working with Youngster นะฮะ เจ้าซาวากโนเนี่ยจะ ยี่สิบ เลยนะฮะ ซึ่งนั่นหมายความว่า Scout ตัวนี้สามารถค้นหาดาวรุ่งเก่งๆ ฝีเท้าดี มาให้เรามา มานำเสนอเราได้ค่อนข้างดีนะฮะ กับมาดูมัสเคลาโนนะฮะ นี่นะฮะ Working with Younger อ่า Youngster สิบเอ็ด นะฮะ ซึ่งนั่นหมายความว่ามัสเคลาโนเนี่ย หานักเตะพวก High High Wonder Kid อะนักเตะดาวรุ่งที่ซ่อนอยู่อะหาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะหาแล้วไปซ้ำกับช่อง Player Search นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ค่า ค่าความสำคัญของ Scout เนี่ย มันก็จะดูตัวนี้ฮะ Judging Player Ability กับ Judging Player Potential ครับ คือค่า ค่า ค่าความสามารถในการค้นหานักเตะที่เล็งเห็นศักยภาพโดยตรงกับศักยภาพซ่อนเร้นนะฮะ นอกนั้นก็สำคัญลดหลั่นน้อยลงไป Man Manager ก็สำคัญอยู่ ประมาณนะฮะ จริงๆมันก็สำคัญหลายจุดแล้ว แต่ว่าจะเน้นแค่สองตัวนี้ ถ้า ถ้า Scout ที่อยากให้ อยากให้ Scout หาดาวรุ่งเก่งๆก็นี่ครับ Working with Young Youngster นะฮะ จะหาเก่งมาก อ่ะ เรามาดู ตอนนี้ผมส่งมัสเคโลโนไปหานักเตะในอาร์เจนตินากับสวักโนเนี่ย ก็ไปอาร์เจนตินานะฮะ เดี๋ยวมาดูมัสเคลาโนนะฮะ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงอายุ อ่ะ อายุ สิบเก้า นะฮะ ผมเจอตัวนี้นะฮะ ฮิโกอินนะฮะตัวแรกเลย อ่า อยู่เวเลสซาฟิล เป็นกองหลังอายุ สิบเก้า ปี เดี๋ยวเรามาดูช่อง Player Search นะฮะ ว่าจะหาเจอไหม อาร์เจนตินาอายุ สิบเก้า ปี ปุ๊บ อ่าเรียง อ่า เจอครับ ฮิโกอิน นี่นะฮะ เจอครับผมก็คือเจ้ามัสเคโลโนเนี่ย จะหานักเตะพื้นพื้น standard เหมือนกับช่อง Player Search ที่เราค้นหาได้เลยง่ายๆเลย ประมาณนั้นครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเจ้าตัวนี้ที่มีค่าพลังค้นหาดาวรุ่ง ยี่สิบ นะฮะ เรามาดู อ่า ตัวนี้แล้วกัน นี่ ซานติอาโก กอนซาเลส ซานติอาโก กอนซาเลส นะฮะ อายุ สิบแปด ปี เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสารพัดประโยชน์เลยนะฮะ ซ้ายกลางขวา เล่นหน้าต่ำก็ได้ เล่น forward พวกหน้าต่ำ พวก support กองหน้า อายุ สิบแปด อยู่โกดอยครูสนะฮะ เรามาดูช่อง Player Search นะฮะ ค้นหานักเตะอาเจน อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี อ่า เมื่อกี้มันอายุ สิบแปด ใช่ไหม สิบแปด ชื่อซันติโก กอนซาเลส ดูซิ ไม่มีนะฮะ ไม่มีนักเตะอายุ สิบแปด เลยนะฮะ นี่นะครับ ไม่มีนักเตะอายุ สิบแปด เลย นั่นหมายความว่าเจ้า Scout ตัวเนี้ยหานักเตะดาวรุ่งหรือนักเตะอื่นๆที่ ที่ช่อง Player Search อะหาไม่เจอมานำเสนอเราได้นะฮะ นี่นะฮะ เนี่ยถ้าเราโมแต่ค้นหาใน Player Search เนี่ย เราก็จะพลาดตัวตัวดีๆอย่างเงี้ยไปดูค่าพลังฮะ อายุ สิบแปด เองนะฮะ ค่าพลังแต่จุดมันสามารถขึ้นได้ประมาณ สามถึง สามถึงห้า จุดเลยนะฮะ อย่างเช่น long shot เนี่ย สิบสี่ ถ้าอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปเนี่ย long shot อาจจะพุ่งขึ้นไป สิบเก้า เลยนะครับ ประมาณนั้นครับผม เนี่ยหาไม่เจอ แต่ Scout หาเจอ อาจดูอีกตัวหนึ่ง อ่า อายุ ยี่สิบ แล้วกันนี่ ตัวเดียว อายุ ยี่สิบ จวน วอสเควส ผมก็เรียกชื่อไม่ถูกนะฮะ นี่นะฮะ เป็น striker ครับ อายุ ยี่สิบ อยู่เฟอร์โลนะฮะ เดี๋ยวมาดูช่อง Player Search ว่าจะเจอไหม อ่า เจอเหมือนกันครับ ตัวนี้เจอ โอเค อ่า เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่ง อ่า ต่อเลย ต่อจากอายุ ยี่สิบ เลย อายุ ยี่สิบเอ็ด นี้ กอนซาโล วากาส นะ อยู่ โทเลเลส นะฮะ เป็น เป็นกองหน้าสารพัดประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะฮะ กอนซาโล วากาส อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กองหน้า อ่ะ เรามาดูช่อง Player Search อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อ่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มี สาม ตัวนะครับ ไม่มีเลยนะฮะ ไม่มีวาการ์ดเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเป็นระหว่าง สิบเก้าถึงยี่สิบห้า อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มี สาม ตัวเหมือนกันครับ ตัวเดิมเลยนะฮะ ไม่มีครับ อ่า ไม่มีวาการ์ดนะฮะ แสดงว่าตัวนี้น่าสนใจ นี่ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ค่าพลังก็ใช้ได้เลยนะฮะ Scout ให้ ให้ดาวถึง อ่า สี่ดาวเลยนะครับ ถือว่าสูงมากนะ สี่ดาว ไม่ธรรมดาครับ อ่ะ เดี๋ยวผม add to shortlist ไว้เลย เผื่อมีโอกาสซื้อมาเล่น แหม เป็นไง นี่นะฮะ ความสำคัญของ Scout อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเจ้า มาสเคโลโนอีกครั้งหนึ่งฮะ อ่า ดูอายุสัก อ่า นี่ก็ได้ ฟันโก เมนเนนเดส อยู่ อินดิเพนเดนเต้ นะฮะ เป็นกองหลังอายุ ยี่สิบ ปี อ่ะ เรามาค้นหาใน Player Search นะฮะ อายุ ยี่สิบ ปี อาร์เจนตินา อายุ ยี่สิบ ปี อ่ะ เจอเลยนี่ฮะ นี่ฮะ ฟันโก เมนเนนเดส แสดงว่า มาสเคโลโนหานักเตะที่แบบ standard มากๆเลยนะฮะ ไม่ ไม่หานักเตะที่วาวๆลึกๆ หรือว่าตัวไฮตัวซ่อนอยู่ ตัวที่เราค้นหายากๆหาไม่เจอครับ แสดงว่าค่าของมัสเคลาโนเนี่ย ค่า ค่าหาดาวรุ่งเนี่ย ไม่ work ครับ ตัวนี้ work กว่าเยอะเลยครับ ยี่สิบ เต็มนะฮะ นี่ นี่คือความสำคัญของ Scout นะฮะ ซึ่งถ้าเราไม่ให้ Scout ไปค้นหาเนี่ย เราต้องไปนั่ง นั่งหานักเตะในสโมสรประเทศนั้นๆเนี่ย นั่งค้นหาทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ย มันจะนานครับ แต่ถ้าใครเวลาเยอะก็ไม่เป็นไรครับ แนะนำให้หาอย่างนี้ก็ได้ เราก็จะได้ไปดูด้วยว่าในสโมสรนั้นมีตัวอะไรน่าสนใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไอตัวติดดาวนี่ก็คือตัวสำคัญของทีมนั้นๆนะฮะ ประมาณนั้นครับผม นี่คือความสำคัญของ Scout ใน CM01-02 นะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับผม รอบหน้าจะมีเทคนิคหรือทริคอะไรมาแนะนำอีกฝากติดตามด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ สวัสดีครับ